วันนี้สวนของเราก็ เสร็จเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ วันนี้ตกแต่งหินแล้วก็ตกแต่งตุ๊กตาแล้วก็ทำเอาทรายมาเททำเป็นที่เล่นให้ลูกให้หลานนะคะ ให้ลูกสาว ให้ลูกสาวเล่นนะคะ ก็จะให้เขาขุดดินเนาะเป็นรถแมคโครเก่า <laughs> รถแมคโครเก่านะคะ ก็ ทำประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะทำที่กั้น ที่กั้นติดที่กั้น แบบนั้นนะคะแล้วก็ตุ๊กตาที่เราวางประดับในบ่อ อันนี้ก็คือองครักษ์เฝ้าสวน มีเสือด้วย มีตุ๊กตานางฟ้า มี พี่คริสต์มาส แล้วก็ คนทำสวนนะคะ อืม มีนกกระเรียงหนึ่งตัว ประมาณนี้ค่ะ อืม หน้าประตูเราก็จะเป็นตุ๊กตา กระดิ่งนะคะ เป็นพี่ไม่รู้แมวหรือเสือนะ นี่น่ารัก ไว้ประดับสวนค่ะ ก็จะมีระฆังด้วยนะ เป็นกระดิ่ง เป็นกระดิ่ง นี่นะคะ ก็จะเหลือเขียนป้าย ตรงนั้นนะคะ ส่วนบ้านหลังก็เล็กแล้วก็จะเอา อาหารมาให้ไว้สำหรับนกบินเข้ามากิน อันนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะคะ ก็จะมีเพิ่มเติมตรงนี้คือเรากำลังจะทำสะพานนะคะ ไม่ใช่เราค่ะ ก็คือฉันนี่แหละจะทำสะพานนะคะ จะทำสะพานเพราะว่าสวนเนี่ยฉันทำเองคนเดียว ตัดแต่งเองคนเดียว จัดแต่งทุกอย่างทำคนเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบการจัดสวนทุกอย่าง ตรงนี้เราจะทำเป็นสะพานให้มันยื่นออกมา เราจะสามารถนั่งหย่อนขา เอาขาเล่นในน้ำได้นะคะ ในอนาคตถ้าเราได้กลับประเทศไทย เราก็จะซื้อบัว บัวสีมาเลี้ยงนะคะ อืม เมื่อกี้เห็นผีเสื้อ เห็นแมลงผึ้ง มันมาตอมเกสรดอกไม้นะ ตอนนี้บินไปละ นู่น นี่นี่นะคะ ผึ้ง ผึ้งหลวงนะ นี่ผึ้งตัวใหญ่ กำลังบินอยู่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เหลือนิดหน่อย เหลืออีกนิดเดียวค่ะ ก็จะเสร็จสมบูรณ์ ดูโซนนี้กันนะคะ นี่เราก็ทำเอาขอนไม้ จากต้นไม้ที่เราขุดไปเมื่อสองเดือนก่อนนะคะ เราก็เอามาตัดแล้วก็ล้อมรอบ ให้เขาเป็นที่กั้น เป็นคอกได้นะคะ เป็นที่กั้นสวยๆนะ ไอเดีย เราก็ปลูกโหระพาแล้วก็สะระแหน่ แล้วแต่เราจะปลูกนะคะ แต่ เราเราก็จะหลักๆเราก็จะมีสะระแหน่ ประมาณนี้นะคะ อืม บริเวณรอบๆ สวยๆค่ะ นี่ ยังไม่โตนะ อันนี้ฟักทองสุกินินะคะ ก็จะมี อันนี้ไม่รู้อะไรนะคะ บ้านเราก็มีอยู่สมัยก่อนเนาะ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเขาจะต้มแล้วก็กินเมล็ดมัน จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะ ก็มี ไม่รู้ชื่ออะไร ใครรู้ก็ช่วยตอบด้วยนะคะ คอมเมนต์ได้ ประมาณนี้ค่ะ สวนสวยๆของเรา Adira Garden นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาชมได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ